อะไรดีวะ
W ทั้งเคลียร์แท็บเทสเตอร์
ผมเล่นตัวนี้ตาแรกนะอาจจะไม่แบ่งนะ
for 40 second
ลงเลยไฟ
มีคอม second
มันจะหันหลัง
เก็ตละ
มี
Always for Demacia.
Let's go
ตาแรกยังไงก็งงโอ้โหมึงให้กูเล่นตัวนี่แล้วไอเฟริออสตัวหนึ่งแล้วเอากูไปโดนกระทืบไปชัด เอ้ยให้ได้เล่นแต่ตัวแบบ
เชี่ยตัวแพทจะกินแม่งมีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะเลยอะซาย่าเชี่ยโคตรน่ารักเลยส่วนตัวพี่กูเห็นแต่ skin ส้นตีนเนี่ยสัส
จะกินพี่
เสียงโทนเสียงแม่เปลี่ยนเลย
แว่นแม่งแว่นชมพูมากเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแว่นตาย
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
กินแต่ละอันแม่ง
โทน
ส้นตีนที่ไหน
เฮียโทนเสียงแบบเปลี่ยนอย่างไว เฮีย
โก้ใช่ไหมใช่ไหม
พี่ดู
ไออีเหรอชี้ได้กูเล่นไออีแล้วแพ้มึง
คืออะไรอ่ะ
จดชื่อนะจดชื่อนะ และ12เฮียเล่นดีเหรอวะ เฮียเอาไอ
ตีหลังแรงขึ้น
ความกายภาพทูชิฟจะสร้างความเสียหาย
แล้วซื้ออะไรก่อน
อ๋อ
ซื้อสามเหลี่ยมเหรอ
ขึ้นด้วยโอเคเข้าใจละ
นี่ถ้าเกิดซื้อสามเหลี่ยมแล้ว IE มันจะเป็นไงวะ
หายตัวไปแจ๊หลังมัน
สามเหลี่ยม IE แล้วก็แบบเดดแมนอ่ะแล้วก็ไล่แบบปุงปังปุงปังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไอ้เหี้ยกูเจอบอดี้ไคเซอร์ไอ้สัตว์
เหี้ยตุ๊ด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 
มันเริ่มป่าบนพี่
หมายถึงมันจะไปอันไหนก่อน
อ๋อพี่ไฟก็ต้องระวังทุก3 นาทีอยู่แล้วเพราะว่าเผื่อมันเข้า
อ๋อ
เพราะว่าเลนพี่เข้าได้8 ทางอ่ะ ก็ต้องระวังตัวนะ
ขอบคุณมากรู้สึกดีเลย
ไอ้ตัวเนี้ยพี่ไม่เข้าใจมันฮิวยังไงวะ
แบรนด์นี่หว่าใช่ไหม skill นี้
เฮียกูเข้าใจละ ไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจอย่างไวโดนคีไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่คิดว่ามันจะติดเปีย
damage
กำลังเข้าบนพี่เก็บ
จัดชิปหายเลยว่ะ
เออ
สวย
Nice one Tanny
มันหายาวเลยพี่
อ๋อมันล็อกตอนที่ skill
มันน่าจะต้องเดินนะ
น่าโดน
ผมมา
เฮียมีฝั่งนู้นมีอากาลีเหรอ
อากาลีดีไลน์กัน
ใช่
เออ
กาลีกลางไง
ไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรพี่คุมแล้ว
มันมีรองเท้าด้วยว่ะ
สัตว์แม่งเดอะเวิร์มด้วยไอ้เหี้ยเดอะฟัก
เออมันน่าจะไปล่างนะล่างไม่เอากลางอ่ะ พี่กิ๊ฟอย่าลืมบอกตัวเองนะ
เยี่ย control lane ว่ะ ทำอะไรรถให้ฟังก่อนนะเออ รถให้ฟัง ฟัง ไว้
ทำไมไม่ออกมานะ เฮ้ยนายกระปา
ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมสามเหลี่ยม
เอา
ซ้ำ สาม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 
ไม่มีใครตายเลย สุ่มเสี่ยงกันสัส
พี่
สามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนึกเลย
ดีแล้ว ไม่งั้นน่าจะเป็นเราที่ตายเอง
สามเหลี่ยม
เชี่ยเดินช้าอย่างไว้สัตว์ชาโก้เนี่ย
มันส่วนใหญ่มันชอบหายตัว
ดาวโง่
สามเหลี่ยมแล้วอะไรดีวะ
กระโดดหนีเอา กระโดดเอา
อย่างนี้อ๋
สามเหลี่ยมแล้วมื
ใช่
อแล้วก็เดดแมนแล้วก็ไปตัวเจาะเกาะ
อ แล้วก็ไอ้กระโดดไปปลาป่ะใช่ไหม
แล้วก็คี แม่เจาะเกาะเดี๋ยวเอาเปลี่ยนเจาะเกาะเป็นคีเลย
เออโก้มันมากลางรัวๆเลยวะไอสัตว์เนี่ย
รู้คุณโนมานาเลย
ตึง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  ดับคู่ไปนอนแล้วโอเค ดับคู่มีด้วยเหรอ
เฮ้ยบอลแล้วมันหลบป้อมได้เหรอวะ
เหี้ย
แต่พี่เมื่อกี้พี่ถามคำถามคือถ้าพี่กด
ไม่ได้ดิ
W ทันแล้วมันกด
เฮียเข้าใจแล้วโอเคไอ้เฮีย teleport ที่สำคัญสัตว์มา
มันกดไอ้นั่นอ่ะมันกดอติพี่ตอนที่พี่กด W อ่ะแบบ
เฮีย
จังหวะพอดีอ่ะมันก็หายเลยปะ
กูกำลังมาล่าง
แบบอย่างไวเลยปะ
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
ไม่กันเหรอ
เฮียคิวนี่คือต้องใช้ดีๆเลยสัตว์
ไอ้ถ้าเดี๋ยว ลดค่าอันนี้ไม่นับอติของมอนิไคเซอร์เหรอ
คิวผิดชีวิตเปลี่ยน
พี่แทนนี่อยากมาปะล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้แบนแฟดไปแล้ว
ได้ความเร็วเพิ่มปะไม่ได้ไม่ได้
เฮียนั่นก็ไปหลอกอะไรวะเขาตีเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยแรงว่ะแบนเอาแบน
เฮียแบนแม่งแรงจริง
มันแฟดไปแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว3 วิกูก็รีเลือดใหม่
พี่กิฟชนะขาดไปนะพี่
ชนะขาดเลยมอนิไคเซอร์หนักสัตว์
แต่พี่โดนไฟมันก็จะอย่างเงี้ยรัว
แต่พี่ต้องแกงให้ด้วยนะพี่ไม่งั้นคือไม่ไหวแล้วผมพังแล้ว
อ๋อนี่คือวงตามตัวโอเค
เดี๋ยว
ก็เขาจะหนีไปไหนวงก็ตามตัวไปเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ไปจัดการให้อันนี้พี่แบกให้ชิลเลย
ๆเยี่ยมเลย
เลยร่างหนักกว่าพี่ผมไม่ชินตัว
What we do is right. I will not falter!
โอ้ตัวไม่ใช้มานานเยอะสัตว์หมา
เชี่ยข้างบนมาแล้วเหรอ
ใช่ว่าโกนบน ก็ต้องระวังลิฟต์นะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ไม่ชอบตัวที่ใช้มานาเยอะเลยวะผมชอบมานาหมด
ใช้เวลาเยอะจริง
ตัวจริงปะนี่ เขาถามมา
พี่วางกล่องไว้กลางเลนก็ได้นะให้มันเดินมาโดนเอา
อากาลิไปบน
เอากันเลยไปบน
กูแตกไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ตายหาไปแล้ว
กูตายหาไปแล้ว ไอ้เฮียเสียทั้งแฟดแล้วเข้าไปฆ่ามันในป้อม
เข้าได้ป่ะพี่
ฆ่าได้
ไหวเอาแพท นี่แบมเข้าแบ
อ่านพาสซีฟไม่ค่อยเข้าใจ
เฮียเวียโก้
มเข้า
วะ
ช็อตแรกอะแม่งโชคดีตรงนี้
ต้องอ่านไหม
skill ปั่นกูมัน cooldown เว้ยถ้าเมื่อกี้มันไม่
ตัวมันเคย work เท่าไหร่วะ
cooldown นะมึงระเบิด
ระวังอันที่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ได้อันที่
เดินไปอยู่เดินไปอยู่เดินไปอยู่
ไม่รู้ไอ้สัตว์ว่าลูเซียตีมันแบบนี้ เหี้ยแพ้
อ๋อพี่รู้แต่พี่จำไม่ได้
เฮ้ยกูเดินไปกูเดินไป
ใช
ผมไปเอาไอ้รองเท้าที่บ้านก่อนนะ
่
ที่โมเดลไคเซอร์มันแบบไม่เอา creep เลยอะ
อยากกองกด ulti แต่แม่งมานามันประตูมันเปลืองมานายิบหายเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมา
ตกใจหมดพี่แทนนี่
ปะอ๋อไอ้แทนนี่หว่า
ไม่
ไม่บอกพี่แทนนี่
กลัว ค่ายากกว่า
มันก็
คุมไงวะไอตัวเหี้ยอ้าวมันไปเองเหรอ
สวยนั่นแหละ ชิปชิปชิปกดชิปกดชิปกดชิปถ้าเกิดไม่บังคับมันก็น่ะเดินโง่ๆ
คือพี่ถามไปเลยคือถ้าเกิดมันไม่ last creep มันจะไม่ได้เวลหรอหรืออะไร
กดชิปเหรอ
ไม่รู้กดชิปหรือ control นะที่คุม ทาโก้
วิ่งแบบพี่ตูน
พี่กิ๊ฟไม่รอดหรอพี่ยอมแพ้
เอาติเน็ตอะตะกี้กูกดเอาติเน็ตแล้วนะ
เกือบแล้วนะ
กด R
เฮียน้องไม่เอาคลิปหน่อยเหรอ
กูย่องไปนะกูย่องไป
มีคนมาว่ะ
เฮีย
เฮ้ยแพทมาเวียโก้มาหลัง
ชีวิต
ย่องย่องย่องไปอยู่ย่องไปอยู่ย่องไปอยู่
แพท
หนูจะตายอยู่แล้วหนูต้องเอาอ่ะ
ขออนุญาตย่องนะครับขออนุญาตย่องนะครับ
พี่
ย่องไปอยู่ย่องไปอยู่
เอาเลยเอาเร็ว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 เลย ตัวนี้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 
เนี่ยไม่ได้วะ
โดนตัน
โอ้โดนขวางว่ะโทษไม่กล้าไป
มานาแม่งโคตรน้อยเลยสัส
<laughs>
แม่
สับอ๋อไม่มีสับอีกนิดนึง
โอ้เอามาก่อนนะ
เออเฮียสับกูดาวสัตว์เลย
สับตัวหลังก็ได้พี่โลโก้ก็ได้ได้หมดเลย
สวย
ไปสับตัวนู้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้เออ
<laughs> อยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งนะก็ดี
ในสมองกูสั่งการซ้ายทีขวาทีไป
เนี่ย
<laughs> ตัวไหนก็ได้อ่ะมันกลัวหนูพี่
ไปเลย
มันถ้ามันออกมามันโดนกู โอเค ไปละ
เพื่อนมันมาดิ
ย่องนั่งนานไอ้เหี้ย
ก็ไม่ทำไมครับเนี่ย
โอ้ยไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้ อุ้ยคิวโบติดโอ้โหแม่ง
บอกแล้วตอนนี้คือ
มันอาจจะต้องออกกันเวทก็ได้นะพี่เพราะว่ามัน3ตัวแหละ
เฮียมอร์เดไคเซอร์แม่งหนักเฮียกูบอกเลย
หนูเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นเวทเหมือนกัน
ไม่มอร์เดไคเซอร์นี่คือไม่มีของไม่มีอะไรเลยหนักสัส
มี control ward อยู่ตรงนู้น
พี่กิ๊ฟมาเอาลิฟต์กับผมหน่อยพี่มีคนมา
เฮ้ยไป พี่ไปอยู่ไอ้มันตายได้ปะ
เฮ้ยตัวมันสร้าง pressure ดีนะ
เดินไปอยู่
แต่
เพราะว่า
เดินไปอยู่
ตีมาพี่ตีมาพี่ตีมาตีมาพี่ตีมาพี่
กูรู้ว่ามัน wind walk ได้ ก็ไม่กล้าออกมา
I am ย่องกิ้ง อ้าวหยุดย่อง
โอ้โหพี่อะเป็นไงเฮียอะไรล่ะพี่ผมตาย
ติดไฟด้วย
โอ้ยเฮีย
มันแฟดหลบ
สัตว์เอ้ย skill กูชอบ cooldown อีกแป๊บนึง
A few moments later.
ไม่ต้องการไล่สัตว์ลุย เราวิ่งยัดเดียวละ
ผมรีบกดเดินได้มั้งผมต้องรอให้มันสุกก่อน
ไอ้เหี้ยหนูตายว่ะ
เฮีย
พี่น่าเข้าไปฆ่ามันเลยเมื่อกี้ ไหนๆก็โดดไปแล้ว
เออผมกดเดินผมไม่รู้
พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแพทจะเข้า
ว่ากดเดินมันจะไม่หยุด
หนูก็คิดหนูจะไปขวางมัน
หนักเลยว่ะอันนี้
warp ไงแม่ง warp ทัน
เดินไปอยู่เดินไปอยู่เดินไปอยู่พี่กิ๊ฟวิ่งมาพี่กิ๊ฟ
ว่า
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
กลับบ้านไปเลยดีกว่า
เอามอเตอร์ไซค์ก่อนพี่มอเตอร์ไซค์ เออแค่นั้นแหละมันอยู่ในวงนี้แหละพี่
ตัว damage มันโคตรเดือดเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้นี่
โอ้โห
เฮียเพื่อนมันมา
ตัวจอกแจ็คอะ
เฮียเวียโก้มันกลับมาอีกเหรอ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
แหม
ที่มันถึกจังวะเดี๋ยวนะมันเรื่องสองเหรอ
5วิ3 3วิ3 วิ ไอ้ไฟโดดมาทางซ้ายได้ปะ
อ๋อมาเทเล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 มา
ไม่รู้
มาอยู่ไอ้ไฟ
เห็นแล้ว ใส่เลยเหรอโหดโคตร เวโก้มา
เวียโก้
อีกแล้วเหรอ
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาถอยมาถอยมาอีกได้หรือเปล่า
เวียโก้ตายเวียโก้ตาย
สวย
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยพี่
มอร์เดไคเซอร์ไอ้สัสไปกินระวัง้
โอ ยอีเวน
เป็นเหี้ยมอร์เดไคเซอร์สัตว์มึงวะน่ะ
มอร์เดไคเซอร์ปลอม
มาดิตื้อตื้อตื้อ
ฮา เฮซาดา
ไอ้เอ้ย skill กู
ไอ้เหี้ย
cooldown หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเบโก้มันแบกจังวะเกมเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮีย แต่กี้ยังห้าวอยู่เลยสัตว์
แค่ตอนแรกกูกำลังเกิดเลยกูโดน
คือกูจะตีมึงตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวเชี่ยไม่มีใครช่วยกูเหรอ
ว่ามึงอยู่ไหนวะ
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยยังไม่
ยิงอยู่
อ๋อเออรู้แค่ตาย ได้มังกรพอดีเลยมังกรมังกรมังกร
สวย
อุ้ย
มังกรมังกรรีบมังกรรีบมังกร โอ้โหเวียโก้มึงแบกเกิน
เฮีย
เหี้ยจะบินเข้าต้องคิดดีๆวะ
เฮีย
เก็บไว้บินออก
อีหน้าไอ้เฮียเวียโก้ไอ้สัตว์
ต้องกระทืบมันวะถ้าเกิดมันได้ค่ามันได้ไอ้นี่แปลง
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ร่างไง
ปิ้ว
จะไปไหน
ไปอยู่ไปอยู่
ตัวมันก็จี๊ดใช้ได้อยู่นะเออว่าพอมันนายเยอะๆแล้วตัวแม่งเก่งครับเพราะว่าวาร์ปได้เรื่อยๆ เอา
แม่งแล้วก็ได้สัตว์
ไม่ทันได้พาไปทางโลกก็แตกไปซะแล้ว
เอาบูก่อนนะโอ้ยไปโก้ไปโก้ไปโก้
เฮ้ย
โหกูกดอันติไปแล้วนะไอ้สัตว์ไม่ทันเหรอวะไอ้เหี้ย แตก
กูเกือบตายไอ้เหี้ย
เชี่ยกูกดตีพื้นรัวๆเลยมันโผล่มาเมื่อไหร่กู
ตายคาป้อมอ่ะ
คุณว่า
ฆ่ามึงอะ
ขอบคุณมากพี่กิ๊ฟไอ้เหี้ยผมเกือบล่วงแล้วไอ้เหี้ย
ทั้งสองตัวไอ้เหี้ย กดตีแบบ
ตัวแม่งระยำสัตว์
ตอนนี้ออกอะไรดีออกอะไรดีกี่อันไอชิ้นเนี้ย
แบบยากอะ
ออกอะไรดีวะเพื่อแชทเอาหน่อยไออีเลยเหรอ ตัดทิวเล็กใช่ไหมทิวใหญ่ยังไม่ต้องตัดหรอกพี่ว่า
เหี้ยนะ ปิงวาย
เออโอเคตัดเล็กแล้วก็แบบแล้วก็มือ
กำลังมานะกูกำลังมา
อุ้ยโรเซียเฮียสวยว่ะ
เอากะเลียกะเลียกะ
แต่ในบ้าน
อากาเละอากาเละ
เลียเอากะเลียได้ป่ะกะเลีย
เราไม่ก็ต้องเอากาลีก่อน
โอ้โห
กูมีสแกน
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
พ่อมึงตายอยู่ในเนี้ย
อ้าว ไม่ timing
ไอ้เหี้ยกูฟันมึงไม่ตายได้ยังไงเฮ้ยบูบูบูยังบวน
นี่เห็นไหม
โอ้ย
เฮียแรงว่ะ
แม่มันซับที่ damage โคตรจัดเลยไอ้ไฟของโลนะ
นี่
เออรออยู่รออยู่
พี่เวโก้มัน
กลับบ้าน
นั่นวะ ตื้อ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 
โอ้ย อ้าวผมไม่ได้
ลาลาลา
ไม่ได้ใช่ได้ใช่ได้ขอร้องขอร้องขอร้อง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไป
อีดอก
สวย
ไอ้เหี้ยเสียงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันตื่น
ไอ้ไฟ
แบบว่า
ตื่นตื่นกูไอ้เหี้ย
ตีขวาเลยไฟตีนี่ไอ้ไฟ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 
อะไรอะไรอะไร
เอาเลือดไทยไฟเลือดไฟเลือด
ตีนี้ตีนี้บวกเลือด
อ๋อ
เฮีย
เสียงไฟเมื่อกี้มันร้องแบบสิ้นหวัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันทึนทึนทึน ทึนทึนทึน
ไอ้เหี้ยแม่งลากกูไปในโลกแล้วคือ skill กู cooldown หมดทุกอันอะแล้วแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อะไร
คือตรงกลางแล้ว
สวัสดีจ้า
โอ้เชี่ยแล้ว
ว้าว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 อยู่ว้าวอยู่ซัดซัดซัดดิซัดดิ
กูต้องกลับบ้านก่อนนะเอา item ก่อน
พี่กิฟแม่งเดือดเกิน ตัวมันถึกจังวะโอ้โห เหี้ยการเลยมันเข้มข้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
โดน shutdown ไปแล้ว
โอเค เราก็เล่นไปแล้ว
แต่กลับมาก็ขอน้องไปสักหนึ่งที สวยสวยมังกรให้แตกไปเลย แต้มเฮ้ยเวียโก้เวียโก้เวียโก้
นั่นน่ะ ได้เหรอ
จริงเหรอเอาอยากได้ก็ไป
ไม่ได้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 ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ต้องรีบต้องรีบ
อยากได้ก็ไปอยากได้ก็ไป อยากได้ก็ไป
เอา
อยากได้ก็ไปแค่นี้จะเอาก็เอาจะเอาก็เอา
ยังไงยังไง
กูมากูมากูมาเข้าเลยเข้าเลยทั้งเงี้ย
แทงเข้าแล้ว
โอ้โหเชี่ยกูแตก เพราะเดี๋ยวนะทำไมกูได้เกิดเลยวะ
มังกรไง
โอ้ยแฟด
ตัวไหนเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่เกิดที่บ้านเลยอ่ะ
เชี่ยกันเลยกันเลย
ไอ้เชี่ยมานาหมด
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
<laughs>
ไอ้เชี่ยมานาหมดนิดเดียวเอง
ทำไมถึงได้เกิดเลยอ่ะ
ไม่รู้แต่คิดกูก็ได้เหมือนกันกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อไม่กูฆ่าให้ไง เวลามีคนตายอ่ะแล้วกูฆ่ากูล้างแค้นให้มึงจะเกิดกูจะชุบได้
มาอันนี้เลย
อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะโคตรโกงเลยไอ้สัตว์
เชี่ยมันคีโร่ขี้โกงยังวะ เออ
อ๋ออ๋ออาร์คชานใช่ไหมเออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยขี้โกงจังวะ
ลืมบอก
สปอร์ตทีมเออเออว่ะพันลืมไปเลยพี่ฮันนี่เอาพี่ก็
ตัวควยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเกือบเอาเออว่ะกูลืมเหมือนกันเมื่อกี้
โอพีหาย
เพราะฉะนั้นถ้า เกมไหนกูโหดก็คือพวกมึงก็จะเกมกันรัวๆ แทนเลือดเต็ม
มึงตีกูคนเดียวเลยวะไอ้เหี้ย
4 วิ4วิ 3อย่าเพิ่งสองเอาเลยเอาเลยเอาเลยตีเลยตีเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าไปอยู่ข้างหลังอย่าไปอยู่ข้างหลัง
มันตายแล้วไอ้เหี้ยขอกลับบ้านก่อน
เออ
หลังบ้านเรามันเจ็บพี่
คือไม่รู้ไอ้ไฟนับอะไรแต่เมื่อกี้คือแกก็ตีไม่ตายแต่มัน
เกิด
คือไฟก่อน
หลังบ้านเรามันทำไมนะแพทเมื่อกี้
หลังบ้านเรามันเจ็บพี่
อะไรต่ออะไรต่อ
อ๋อเหรอ damage ไม่เท่า
ใช่
IE เหรอ
กันด้วยวะเนี่ยกูรู้ว่าขายซื้อได้เลยสัตว์ร้อย
จริงไหมเนี่ย Internet Explorer อยู่ไหนวะ อ๋อเดี๋ยว ชื่อพี่มันต้องไอ้แค่กู search ชื่อมันชื่ออะไรนะขอชื่อเต็มๆหน่อย เอาเฮียนึกว่า IE โถ่เอ้ย
นี่ที่เป็นไฟ
ใช่ กำลังมาพี่ธันนี่กำลังมาเราไปเจมีคนหาเรื่องแล้ว
ไปด้านขวาได้ไปด้านขวาได้จริงๆมันเห็นป่ะ
มีคนหาเรื่องแล้วพี่ธันนี่พี่ธันนี่
ให้เปิดไหมล่ะ
มันเปิดยากว่ะ
เออ
ได้หมด
จริง
กำลังเข้า
อ้าวลากไปกิน
เอ้าตึ๊ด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 เหรออ๋อ
อ่า
เรียบร้อย
เดี๋ยวชาร์จนี่
เหี้ยกาเลนโอ้โห
เนี่ยทำอะไร
นี่เกิดจากไวเลยสัตว์
ตื้อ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 
พี่
กู
เฮ้ย
พี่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 
ไม่สน
กินไปปิ้ว ปิ้ว
กูเกิด
โอเคพี่
เฮ้ยชุบแล้วแพท
หนูเกิดแล้วอะดิ
อย่ามากันเลยตัวปลอมอย่าไปเชื่อมันไม่ใช่ตัวพี่
เกิดที่บ้านเลยเหรอ
โอ้ย
แทงมันแทงมัน
เข้ามา
มันติดไปแล้วไปอยู่ในนั้นแหละพี่
อ่า
ก็อยากจะอยู่นะ
พอแล้ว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 
เหี้ยมันโหดสัตว์เลยวะ
ก็อยากจะอยู่นะแต่ว่า
มันต้องมีก่อเกิดวะ
คือกูไม่คิดคือตอนแรกพี่นึกว่า
ตัวมันหนึ่งหนึ่งแล้วมันแบบ
พี่วางได้ตั้ง 8กล่องพี่
คือแบรนด์เว้ย
รอ
คือมันตัวมันเหมือนไอตัวแบรนด์เมื่อกี้แบรนด์อ่านว่าอะไรแบรนด์
วางไม่หยุดเลยนะแม่งแตกไม่หยุดเลยเหมือนกัน
วางเนี่ยวางเลยวางรัวๆเลย
พี่นึกว่ามันคือแบรนด์ไม่ใช่เวียโก้ถ้าเป็นเวียโก้พี่ไม่ตามหรอก
ยิ่งวางยิ่งแตก
มันของเยอะ
ยิ่งแตกยิ่งวาง
พี่นึกว่าเป็นแบรนด์แบบ support ตีทีเดียวตายอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่เอาติดิไม่เอาติอย่าชิงกันอย่าชิงกันขอร้อง
แม่งพอมัน
โอ้โหเนี่ย
ล่ะ
ตัวมันคล้ายๆกัน
แหละลิช มันไม่โดนมีคนตายนะถ้าดูดี
วาง
แพทดิ
อยู่
นี่
เชี่ยแล้วกูไม่มีเลือดว่ะ
ก็หนีดิครับรออะไร
สับโคตรแรงเลยว่ะ
อุ้ยไหนโหมีบอลลอนด้วยเหรอ
เอาป่ะ
พี่กิฟต์กลับนะพี่พี่กิฟต์
สบายโอ้
โอเคไป
ตัวมืออาชีพ
อติไม่เห็นแรงเลยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เหี้ยนี่มาแบบเลือดเต็มตลอดเวลา
เฮ้ยไอ้แทนมันเห็นมึง
มันอยู่ในนี้มันวินบล็อกพี่ Tanny ตาย
กูก็บินบล็อก บินบล็อกมาอยู่เห็นปะเห็นปะกูย่องมาอยู่ย่องมา
นี่อยู่นี่
เอาดิเอาดิเอาดิเอาแต่กูตาหลังกูตาหลังกูตาหลังเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อยู่
สวยนี่ตัวนี้เอาตัวเดียวกันที่พี่กิฟเอา
เชี่ยมันไม่ตายเหรอนะ
เอาตัวไหนเอาตัวนั้น
อติอยู่
โอ้โหเชี่ยกูตายอีกแล้วแม่ง
ทีนึงเอ้ยเออสวย
กูชุบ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 
<laughs> เกิดมาแล้วพี่แดนนี่เกิดมาแล้ว
เหี้ยน้องแม่ง
ไอ้ที่เหมือนปั๊มตายอ่ะไอ้สัตว์
เอ้า
นี่ไง buyback ของแท้เลย
พี่อะไรเนี่ย เหี้ยชุบให้ก็เป็นของคุณอีกบอกความตาย
เนี่ยตายหมดเลย
พี่เอ้ย
ไปล่างดีกว่า
เออมีนาฬิกาด้วยว่ะเดี๋ยวกดรอบ
เออ
คือแพทมันไม่แผ่วเลยเอาจริงนะ
จริงๆแพทเป็นคนที่แบบมันแรงเยอะเหี้ยจริงเลยว่าพ่อให้กินอะไรตอนเช้ามันถึงได้แรงเยอะ
รอดให้ได้
ไม่แล้ว
ขนาดนี้
stream แทบทุกวันนะไม่แผ่วเลย
เออ
เออเหนื่อยแล้วเนี่ย
เรื่องแอลนี่คือหนูไม่เคยแผ่ว
แรงนี้ไม่ตก
อ๋อ
เนี่ยเองไม่เอาว่ะแพตตี้เองไม่เอาจริงจัง
ชีวิตจิตใจ ถ้าเกมอื่นอาจจะแบบว่าซึมๆหน่อยแต่เกมนี้เอ้ยพี่ระวังโดนเชน
ไม่รู้อะ
รออยู่รออยู่
เสร็จแล้วเสร็จงานแล้วเป็นงานแล้ว
ไอ้เชนนี่ตายก่อนได้เลยถ้าอยากแบบใครก็ได้แบบแทงหน้ามันหน่อย
รอย่องอยู่ย่องโอ้ยนี่นี่โอ้ยมันเห็นกูได้ยังไงวะ
มันแรนดอมพี่ เฮ้ยมันชิ่งไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
โอ้ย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 
มานะหลังมานะพี่หลังมานะ
มาโก้ก็เข้า
เวียโก้เวียโก้ ไกลครับ
กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยโดนเข้าหลังไม่มีคนกันหลังให้หลังแตก
พี่คือพยายามกันสุดแล้วอะ เป็นเฮียอะไรสัตว์ หนีไปไหน
ทำก่อนทำก่อนทำก่อนไม่ไหวไม่ไหว
โอเค
เออเอามันเอามันเอามันพี่กิ๊ฟเอามัน
เรียบร้อยแล้วพี่แตกแล้วอะ เวียโก้เวียโก้ได้ปะ
ไม่ได้พี่ พี่เดียวค่อยรอบจริงเหรอโอเค อาคาริอาคาริคนหลังพี่นะอาคาริคนหลังพี่นะพี่ระวัง
มันพุ่งหนีมันพุ่งหนี
ผมย่องอยู่ผมย่องอยู่ดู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 ผมย่องอยู่
เอามา
โคนอะไรนะ
จับมันใครก็ได้พี่ตึ๊ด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 
ซัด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 
อ๋อมึงมาดิ
ตึ๊ด โอ้
<laughs> กูตื่นแล้ว
ไปยิงรัวๆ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 ไปพี่กิ๊ฟไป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  พี่ก็ไปเลยพี่ก็ไป
ไปใครไปอย่าไปฟังแพทอย่าฟังแพท เอาดีแล้วกูมีมือนั่นอยู่
โดนเชนไม่รู้เรื่องกันเลยแต่ละคน
ไอ้นี่หายไอ้นี่ไม่โผล่นะไอ้ตัว
ตายฮะ
โอ้ยตาย
โอ้ยชี้กูเกือบแหกกูต้องถอยวะ
เยี่ยมัน
เอาจัด
อะไรขึ้น
เดดมันทำงานจนพี่ตายห่า
เมื่อไหร่เราจะออกกันเวทกันแบบเราไม่มีกันเวทแหละแบบโซลารี่ก็ได้
เนี่ยพี่กำลังจะแทงฮะ
ขอหนึ่งอันได้ไหม
เฮ้ย
แต่ดันบนกลาง
นี่ดัน
475ว่ะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เดินไปอยู่
พี่กิ๊บล่าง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 
วิ่งอยู่
ย่องอยู่ย่องอยู่
มันน่าจะรู้แล้วมันน่าจะรู้แล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ดันล่างไง ต้องเอาป้อมเขาให้ได้
แพทมันสามารถเป็นเพลงอะไรก็ได้ตอนนี้มัน เมโลดี้ติดปากแล้วตอนนี้
ดูอยู่
ย่องอยู่ย่อง ดู คนย่อง
มีคนวางกลับบ้านหนึ่งคนอันตีอีกแล้วออกไปพี่แดนนี่ออกไป
นี่อยู่ตรงนี้ไง โอ้ยชิแล้วกูจะแตกอีกแล้วแม่
มีข้ามกำแพงอยู่
เอาหมดกูเอาหมด
ตายสัตว์
ไอ้เหี้ยเวียโอ้ยเหี้ยกะลิ
ไอ้เหี้ยไหนสัตว์ ไม่ได้กระโดดมาอย่างไกลเลยเหี้ย
มึงจำแก
มันเกาะไว้
เนี่ย
มันเกาะไว้อยู่
มันคืออะไรวะไอ้แถมมึงผ่ากูได้ไงอะ
กะลิ มันปาดาวกระจายติดตัวกูเลยวิ่งไปหา
ซื้อนั่นปะวะ
หากูทำคุยกูตกใจเลย
โอ้ยกูยิงโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ยแรงขนาดนั้นวะ
แม่งบินมาโอ้โหคุยแล้วนี่
ตื้อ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 
ตัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยโมเดไคเซอร์
ลบเหรอเนี่ย
เหี้ยเดดาเลียส
ไอ้กูเอบวกอะ
ทุกเกมที่ผม
คือเพราะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยพี่กิ๊ฟแม่งรวยกว่าตลอดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
แล้วกูต้องทำไงคือยังไม่ถึง S เลยอะ A บวก
แต่ว่ากูเพิ่งจะเติมเงินไปกูต้องเสียซื้อ skin ก็ ไม่ได้ถึงวันจันทร์เรียงวันนี้กูจะได้นี่กูไปรอซื้อ skin ตอน
2 วัน
ไปรอซื้อ skin ตอนวันจันทร์แล้วกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย CS น้อยอ๋อ
90% โคตรนะพอพูดแล้วชนะ
พี่วอนน้อยด้วยเหรอเฮ้ยนี่ไปหานี่หายังนี่หายังให้หายัง
ฮะ
หา ตัวกลางหรือตัวอะไร
อันนี้มันถาวรไหมอยู่ถาวร
ไอ้เคียหน้านี่เล่นยาก
ต่างกันยังไงวะ Eternal Pass
Goodbye.